สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Rung Trip ค่ะ วันนี้ Rung Trip จะมาทำขนมหวานนะคะ นั่นก็คือสาคูมะม่วงค่ะ ตอนนี้มะม่วงสุกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ เราก็ลองมาดัดแปลงเป็นขนมหวานดูนะคะ ปกติเราจะเคยทานกันแต่ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ทีนี้ลองมาทำเป็นสาคูมะม่วงนะคะ ขั้นตอนในการทำไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมในการทำสาคูมะม่วงนะคะ ก็จะมี สาคูเม็ดเล็กนะคะ กะทิน้ำตาลทรายนมสด แล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าสำหรับกวนสาคูนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือมะม่วงสุกนะคะ เราจะใช้มะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราใส่น้ำลงในหม้อ สิบสอง ถ้วยนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำจนกระทั่งน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่สาคูเม็ดเล็กลงไปหนึ่งถ้วยนะคะ อาจจะใช้ถ้วยอะไรตวงก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้ใช้เป็นขนาดเดียวกันทั้งหมด ที่ตามสูตรนะคะ เราจะลดไฟเหลือไฟกลางนะคะ เวลากวนสาคูก็กวนสม่ำเสมอนะคะ เพื่อไม่ให้สาคูติดกันค่ะ ใช้เวลากวนประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าจนกว่าเม็ดจะใสค่ะ ตอนนี้สาคูก็เริ่มใกล้สุกแล้วนะคะ สังเกตว่าเม็ดเนี่ยจะเริ่มใสขึ้นนะคะ แต่จะมีไตขาวๆอยู่ตรงกลางอยู่ค่ะ ตอนนี้สาคูของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยว Rung Trip เนี่ยจะตั้งไว้ให้เย็นประมาณห้านาทีนะคะ แล้วก็จะเทน้ำออกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะราดน้ำเย็นตามนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ กะทิสำหรับใส่สาคูค่ะ นี่นะคะเม็ดจะใสแล้วนะคะ แต่จะมีไตตรงกลางนิดๆนะคะ ในระหว่างที่รอนะคะ เรามาทำน้ำกะทิกันก่อนนะคะ เราจะใช้กะทิสามถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ นมสดอีกหนึ่งถ้วยนะคะ ถ้าใช้น้ำตาลทรายให้ใส่ครึ่งถ้วยนะคะ แต่ลุงทิพย์ใช้น้ำตาลสตีเวียนะคะ ก็คือหญ้าหวาน น้ำตาลจากหญ้าหวานก็จะใช้แค่เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ หรือจะใช้ความหวานตามต้องการก็ได้นะคะ ถ้าชอบหวานมากก็ใส่มากค่ะ เดี๋ยวความหวานของขนมนี่เราจะได้ความหวานจากมะม่วงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใส่หวานมากจนเกินไปค่ะ พอกะทิเดือดแล้วนะคะ เราก็ยกลงค่ะ อันนี้ก็คือสาคูที่ล้างแล้วนะคะ เราจะได้สาคูประมาณนี้นะคะ ไม่ใสๆค่ะ เราจะนำกะทิที่เราตั้งไว้จนเย็นนี้นะคะ ผสมลงในสาคูนะคะ เราก็ปอกเปลือกมะม่วงสุกนะคะ ใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ จะมีรสชาติหวานนะคะ ปอกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเต๋านะคะ เวลาจัดเสิร์ฟนะคะ เราก็นำมะม่วงใส่ไปที่ก้นแก้วนะคะ เรานำไปแช่ในตู้เย็นสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ จะได้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ หรือจะทานเลยก็ได้นะคะ